ก็คุยกันปกติในเรื่องที่สำคัญเกี่ยวของลูกอะนะครับเรื่องการเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่าง
ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็คือจริงๆผมว่าก็เป็นอย่างงี้มา พักหนึ่งแล้วไม่ได้ต้องการ heal อะไรเพราะว่าเราก็อย่างที่บอกอะเราก็อยู่ของเรามาอยู่แล้วเราไม่ได้ heal อะไรแล้วก็ออกกำลังกายของเราปกติแล้วก็ดูแลลูก
เป็นไงครับกับช่วงเวลานี้กับการช่วยกันดูแลลูกต่างคนต่างช่วยกันดูแลลูกเป็นไงบ้างมิกกี้
ก็สบายดีครับก็สนุกดีครับ
อืม <coughs> เป็นไงบ้างเหมือนว่าสมมติป่าเรื่องไปทริปต่างประเทศมันต้องวางแผนยังไงเพื่อเอาโนร่าเป็นหลักว่าจะไปเที่ยวดิสนีย์ไปเที่ยวนี่ยังไงบ้าง
ก็ที่ผ่านมาก็ลูกเขาอยากไปไหนเขาก็จะมาบอกเราว่าแบบอยากไปเที่ยวดิสนีย์นะอยากไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม จริงๆเขา inspiration จากไหนหมายถึงว่าเขาดูมาจากไหนว่าเออเขาอยากไปที่นี่นะเพราะมันเป็นต่างประเทศเนี่ย
ก็ YouTube เปิด YouTube บางทีเราเห็น YouTube เราก็ยังอยากไปเลยใช่ไหมดูรีวิวดูอะไรพวกนี้เด็กก็ดู YouTube แล้วก็
เขาเลือกหลายที่ไหมคะ
เลือกหลายที่ไหม ก็เห็นที่ไหนที่มันน่าสนุกแล้วเราผู้ใหญ่เองเราไม่เคยไปเราเฮ้ยเด็กๆบางทีเราไม่มีโอกาสไงเฮ้ยเราก็อยากไปลองดูอะไรอย่างงี้ครับ
อาแสดงว่าต้องเลือกจากตัวเราด้วยเราอยากไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เอาเขาเลือกก่อนแล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยน่าสนใจโอเคปลอดภัยทุกอย่างแล้วก็ไป ครับ
ใน part ของพ่อแม่มันมีแบบว่าฉันอยากไปอันนี้มากกว่าหมายถึงว่าฉันอยากไปอันนี้
ใช่
ใน part พ่อแม่ต้องคุยกันก่อนไหม
เหมือนว่ามันมีสามเสียงไงต้องหาแบบว่าสองเสียงชนะหนึ่งเสียงไหมอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็เสียงเดียวนะลูก เสียงเดียว ครับ
คือเอาลูกเป็นหลัก
ครับ
จริงๆเรากับเจนนี่สองคนเวลามีเหตุการณ์ที่ต้องช่วยกันดูแลลูกเราคุยกันยังไงครับมิกกี้
ก็จริงๆเหมือนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างกับลูกเพราะว่าเราก็เลี้ยงกันมาเองตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ดีที่สุด
อืมเห็นรู้สึกไงหลายคนยิ้มยิ้มแล้วมีความสุขไปกับหน้าที่ของเราทั้งสองคน
ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ ใช่
แต่ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างหลายคนชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราสนุกกับมันนะครับมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าการลงทุนระยะยาวกับสิ่งที่เรียกว่าลูก ครับ
กับเจนี่เองมีการพูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนเรื่องลูกว่าจะยังไงดีจะวางแผนให้ลูกอะไรยังไงแผนต่างๆในชีวิต
ก็คุยกันปกติในเรื่องที่สำคัญเกี่ยวของลูกอะนะครับเรื่องการเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเรื่องโรงเรียนหรือว่าอะไรมีการพูดคุยกัน
เรียนอยู่ครับอยู่โรงเรียนนะ เรียนมา2ปีแล้วครับ
แล้วดูแลกันยังไงฮะในการสลับกันไปรับลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ตามตารางงานครับ
กับเจนี่เองหลังๆมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมฮะนอกจากเรื่องลูกแล้วเรื่องอย่างอื่น
ก็คุยกันปกติครับ
ก็คือไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าขัดข้องหมองใจกัน
ไม่มีอะไรครับก็คุยปกติ
ถามถึงตอนนี้สภาพจิตใจหรือว่า ความโอเคของพี่มิกกี้เองเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็คือจริงๆผมว่าก็เป็นอย่างงี้มา พักหนึ่งแล้วหมายถึงแบบว่าผมก็ดูแลลูก
อ่า
ออกกำลังกายทำงานเป็นหลักอยู่แล้วครับก็ไม่ได้มีอะไร
อ่า แต่การที่หลายๆคนโฟกัสเรื่องชีวิตคู่ของเราสองคนนั่นโน่นนี่เรารู้สึกยังไงครับ
ก็ผมว่าโฟกัสมากกว่าตัวผมเองอีกนะ
อ่าฮะ
หมายถึงผมก็ไม่ได้โฟกัสตรงนี้สักเท่าไรเพราะว่าเราก็มีสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันอยู่แล้วครับ
สิ่งที่ฮีลใจเหรอคะพี่มิกกี้
ไม่ได้ต้องการ heal อะไรเพราะว่าเราก็อย่างที่บอกอะเราก็อยู่ของเรามาอยู่แล้วเราไม่ได้ heal อะไรเราก็ออกกำลังกายของเราปกติแล้วก็ดูแลลูกจริงๆก็ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมก็ออกกำลังกายทำงานดูแลลูกแค่นั้นเองครับ
กับแฟนๆที่ให้กำลังใจค่ะพี่มิกกี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะ
ก็จริงๆก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แบบเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างงี้แล้วโดยเฉพาะ ในเรื่องของเวลาเราทำคอนเทนต์สุขภาพเนาะคนก็เข้ามารู้สึกว่าเวลาเขาบอกเฮ้ยเออทำตามบ้างหรือว่าเฮ้ยมันดูง่ายจังเลยหรือว่าพี่ทำให้หนูรู้สึกลุกขึ้นมาดูแลตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกดีใจครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ